สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวอย่างการใช้งานตัว Soft Start ใช้ร่วมกับปั๊มน้ำ เห็นผู้สนใจหลายท่านถามมาเหลือเกินนะครับ วิธีการต่อ ตัว Soft Start แบบ สาม สาย กับปั๊มน้ำมันไม่ได้ยากอะไร ก็มีสายไฟ สอง เส้น เข้า หนึ่ง เส้น ออก หนึ่ง เส้น ส่วนสายที่เป็น neutral ก็ต่อร่วมกับสาย neutral เดิมที่เป็นของกริดการไฟฟ้า อย่างตัวอย่างนี้ ของเดิมมัน เป็นตัวสวิตช์ ที่เป็นเบรกเกอร์เปิดปิด ที่ควบคุมปั๊มน้ำ on off ขนาด ยี่สิบ แอมป์ ต่อ ผ่าน ลงไปที่ปลั๊กข้างล่าง แล้ว ปลั๊กตัวนี้ก็ต่อตรงไปที่ ปั๊มน้ำตัวนั้น ทีนี้ เราเอามาประยุกต์ใช้เพื่อที่จะให้ ทดสอบดูว่า ตัว Soft Start เนี่ยมันสามารถที่จะช่วย ลด การ start หรือการกระชากของตัวมิเตอร์ หรือว่าการใช้ไฟเนี่ยลดลงไหม อันนี้ยังไม่ได้ข้อมูลมากไม่พอ แต่เท่าที่สังเกตมิเตอร์เนี่ยมันก็ตอนที่เริ่มเนี่ยมันก็จะช้าลง แต่ตอนที่ทำงานปกติไปแล้วเนี่ยมันก็หมุนด้วยความเร็วเท่าเดิม เพราะว่าตัว Soft Start เนี่ยจ่ายไฟ เต็มที่ปกติละ นี่การมาต่อตรงๆก็ไม่เป็นการดีนัก ก็เลยต้องเอามาต่อผ่านตัวสวิตช์อีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะควบคุมการ ใช้ไฟได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นก็คือตัว Wi-Fi Switch กับตัว Remote Control Switch ตัวนี้ ทั้งคู่นี้ไม่ว่า ตัวใดตัวหนึ่งทำงานก็ได้ ตัว Wi-Fi เนี่ยจุดประสงค์ก็คือเราจะตั้งเวลาปิดเปิดประจำวัน เช้าเปิด เย็นปิด ตอนกลางคืนไม่ทำงาน เพราะว่าไม่ได้มีการใช้น้ำ แต่ในกรณีที่ อยู่ในบ้านละ อยู่ในสถานที่ละ เรียบร้อยละ คือการที่จะใช้น้ำแบบฉุกเฉินเนี่ย บางทีเราก็ วุ่นวาย เพราะว่าไม่ได้พกโทรศัพท์ไว้ตลอดเวลา จึง ออกแบบให้มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็น Remote Control Switch เพื่อง่ายในการสะดวกปิดและเปิดไปเลย ตัวนี้อาจจะไว้ใช้ตอนกลางคืน ฉุกเฉินก็คือกดเปิดเลย กดปิดเลย ไม่ต้องมาเสียเวลาหาโทรศัพท์ สองตัวนี้จะต่อขนานกัน แล้ววิ่งไปผ่านกับตัว Soft Start ตัวนี้ จาก Soft Start ตัวนี้ก็จะวิ่ง วิ่งตรงไปที่ ตัวปลั๊กและก็ตัวปั๊มเลย นั้น ถ้าดูวิธีการต่อสายรวบสายเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัว Soft Start เองอะไปต่อพ่วงเข้าที่ปั๊มโดยตรง มันเป็นแค่สวิตช์ทางผ่านเฉยๆ สวิตช์ทางผ่านเฉยๆ เดี๋ยวนะตัวนี้จะเป็นสายที่วิ่งตรงไปที่ตัวปั๊มกับตัวปลั๊กข้างล่างเลย ตัวนี้จะรับไฟเส้นสีแดงตัวเล็กๆนี้จะรับไฟจากสวิตช์ทั้งสองตัวข้างหน้า ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ตัวทั้งรีโมท ครับตัวอย่างก็คือ มีทั้งคู่สองอันนี้ ทางขวาเนี่ยควบคุม Wi-Fi อันนี้เปิดผ่านแอปนะครับ แอป Smart Life ตัวนี้เป็นรีโมท ซึ่งจับคู่กับ A ไว้ละ ตอนนี้เปิดน้ำละแต่ยังไม่ได้ยินเสียงปั๊ม ตัวอย่างที่เราจะทำงานก็คือเราลองเปิด จะได้ยินค่อยๆเสียงค่อยๆเริ่มทำงานของปั๊มน้ำ นะฮะ อันนี้ ปิด เสร็จปุ๊บ เรามาลองที่รีโมทบ้าง รีโมทตัวนี้ กดเปิดละ อ่ะกด กดปิดนะฮะ กดอีกทีก็คือปิด ปั๊มจะค่อยๆสตาร์ทแบบเบาๆแต่ก่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยมันจะกระชากทันทีเลย ถ้าใส่ soft start แล้วเนี่ยจะช่วยให้ประหยัดลงเท่าไหร่คำตอบเหมือนเดิมครับ ไม่รู้ไม่รู้ เพราะว่าข้อมูลยังที่มียังไม่เพียงพอแต่เท่าที่สังเกต ตัวมิเตอร์ที่เริ่มทำงาน กับแรงเหวี่ยงในการหมุนของมิเตอร์เนี่ย ขณะที่ใช้ปั๊มไปเนี่ย หลังจากที่ติด soft start แล้วเนี่ยมันมีการ หน่วงในการเริ่มต้นหมุนของมิเตอร์เนี่ย ดีกว่าที่ไม่ติด เลย ซึ่งความคาดหวังเนี่ยมันอาจจะ ลดพลังงานลงจากการใช้ปั๊มอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่จะลดแรงเหวี่ยงของตัวจานมิเตอร์เนี่ยที่หมุนเนี่ยปกติเนี่ย ลงไปอันนี้คือความคาดหวังแต่ของจริงเนี่ยต้องวัดผลดูก่อนว่ามันเท่าไหร่กันแน่ ถ้าจะให้เอามิเตอร์มาจับตรงนี้เลยก็ยังไม่ใช่ที่เพราะว่ามันยังมีอุปกรณ์อีกหลายอย่างที่ ต้องใช้ไฟเยอะๆอยู่เนี่ย เราคงยังไม่ไม่จับถึงขนาดตรงนั้น แต่ทำให้การใช้งานเนี่ยมันมันดีขึ้นแล้วกันมัน มัน smooth ขึ้น สำหรับเครื่องจักรตัวอื่นอะไรที่ต้องการลดแรงกระชากลดแรงเหวี่ยงสำหรับมอเตอร์เนี่ยก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้แต่อันนี้จุดประสงค์คือเรามาลองดูซิว่ามันมันจะช่วยลดในการ ใช้ไฟลงไหม ไม่ได้ลดว่าเอ้ยเครื่องมันกระชากแรงเกินไปทำให้เครื่องเสียพังไวหรือเปล่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่จุดประสงค์ สเปคของตัวที่ มีขายอยู่เนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับ ตามตัว สลักหลังของตัว Soft Start เนี่ย เขาแจ้งไว้ว่า ใช้ไฟ ตั้งแต่ย่าน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์จนถึง สองร้อยห้าสิบ โวลต์ ถ้าใช้ที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์เนี่ย ตัวแอมป์จะใช้ได้อยู่ที่ สิบสอง แอมป์ แล้วก็ถ้าเป็นย่านต่ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์เนี่ยลงมาเนี่ยจะใช้ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ แอมป์ ถ้าดูตามกำลังไฟตัวนี้ เครื่องหรือว่ามอเตอร์ที่จะใช้งาน หนึ่ง คือแอมป์ต้องไม่เกิน ถ้าใช้ สองร้อยยี่สิบ แอมป์เนี่ย สิบสอง แอมป์ อันนี้เป็นแอมป์จริงที่ต้องวัดนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แอมป์ที่ สเปคเครื่องเขียนเอาไว้ว่ามันอันนั้นคือ maximum amp ตัวนี้คือถ้าใช้เครื่องปกติเนี่ยต้องหาตัว มิเตอร์มาจับดู แอมมิเตอร์มาจับดูว่าเท่าไหร่ ถ้าดูตามสเปคที่มีอยู่ เอา สิบสองคูณสองร้อยห้าสิบ ก็ได้เท่ากับ สามพัน เอา ยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ได้ สองพันห้าร้อย งั้นสเปคสูงสุดที่ไอตัวเนี้ย soft start ตัวนี้รับได้ น่าจะไม่เกิน สามพัน วัตต์ แต่ถ้าต่ำกว่านี้ก็คิดว่าทำงานได้ปกติ แต่บ้านเราเนี่ยใช้ไฟอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ก็ดูแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะเครื่องก็ไม่ควรจะดึงไฟเกิน สิบสอง แอมป์ แต่ ก็ก็ไม่ไม่มีเยอะนะฮะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป มอเตอร์ทั่วๆไปเนี่ย มันดึงไฟไม่ถึง สิบสอง แอมป์หรอก ก็อยู่ประมาณสัก สาม แอมป์ สี่ แอมป์ ห้า แอมป์เนี่ย คือถ้าวัตต์ไม่เกิน สามพัน เนี่ย คิดว่าใช้งานได้